นำมาซึ่งหายนะต่างๆ ถ้าเราโกรธเราก็หวั่นไหวแล้วใช่ไหม
เป็นธรรมะจัดสรรสำหรับนักต่อสู้สำหรับมวลมหาประชาชนคนดี มันแปลกจริงๆที่หน้าผมมองไม่เห็นผมไม่ได้ใส่แว่นนี่เอง
ไปหัวหมอนเลย มึงจะรู้ว่าต้องแตกมันหัวล้าน โอ้ยเสร็จจากช่องช่องสามก็มาช่องเจ็ดเพราะผมอยู่นิ่งๆไม่เป็นได้ผมอยู่นิ่งๆผมตายแน่ๆอยู่ไม่ได้หรอกครับ นะครับตอนช่องเจ็ด พอพวกเรามาถึงช่องเจ็ดเขาต้อนรับเราอย่างดีใช่ไหมครับพี่น้องครับ ที่ลุงกำนันขึ้นปราศัยวันนี้ไม่ว่าจะเป็นละครอย่าลืมฉันละครอะไรต้องหยุดไปก่อน อันนั้นคือช่องสาม แต่ช่องแต่วันเดียวเพราะผู้หญิงในประเทศไทยฉลาดกว่ามึงทุกคนกูก็ไม่ยอมรับคนโง่อย่างมึงเป็นนายกแน่นอน พิสูจน์แล้ว
เมื่อวันที่เก้า เวลาเก้าโมงเก้านาทีพวกเราได้มาทำภารกิจครั้งสำคัญ ไม่มีครั้งไหนที่จะทำ